สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้อยากจะเล่นชิวๆอ่ะอยากจะเล่นชิวๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดโหมดโกงดีกว่า <laughs> เปิดโหมดโกง โอเค ได้ริปเปอร์ออกมา เอ้ยได้ mana orb อย่างไวเลย ได้ mana orb มาอย่างไวเลย เดี๋ยวนะ มีตังอยู่เท่านี้เท่านี้เท่านี้อ่ะ กระทะก่อนก็ได้ฮะ กระทะก่อนก็ได้ แล้วก็มี mana orb อยู่แล้วด้วย สบายละเกมนี้ สบายปะ เอคาลิเบอร์เหรอ เอคาลิเบอร์ก็ได้นะ ก็ได้ ผมเล่นได้ เล่นได้ เล่นได้ เอากระเทียมมาอีกฮะ เอาวางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ เอาอันนี้ออกมาอีก หยิบมา หยิบมา โอเค ไปกันเลยครับ สำหรับริปเปอร์เราได้กระเป๋า Relic Case มาใช่ไหม Relic Case ก็เล่นสายบู๊ได้นะ เล่นสายบู๊แต่จะว่าไปเราก็เล่นไปแล้วเนาะ เล่นไปแล้ว เอ๊ะเอาไงดีวะ เอาไงดี คือเล่นกระทะพิษก็เล่นไปแล้ว เล่นกระทะพิษเล่นไปแล้ว จะเล่นเอ็กคาลิเบอร์เหรอ เอ็กคาลิเบอร์ก็ได้นะ เอาจริงๆก็ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการเล่นเอ็กคาลิเบอร์นะฮะ แต่ว่าเจ้าตัวของ ริปเปอร์เนี่ยมันไม่ได้เหมาะ เอ้ย เดี๋ยวนะ mana orb เยอะจังเลย เล่นสายเวทดีกว่าฮะผมว่า เวทดีกว่า เวทดีกว่า โอเค ขายกระทะไปฮะ แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ ได้ mana orb มา2เม็ด สบายแล้วคราวนี้ เอาดาบไม้ขึ้นไปฮะ แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้ว เดี๋ยวนะวันก่อนมี request สายโอ่งมาใช่ไหม สายโอ่งสายยาครับ เอาไงดี ติ๊กตอก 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 reroll เอาช่องนี้มาหน่อยนึง แล้วก็ สายโอ่งสายยา อันนี้มาตรงนี้ เอานี้มานี่ฮะ แล้วก็ เอ๊ะ วางของแป๊บหนึ่ง โอเค ไปกันต่อครับ มีคน request สายโอ่งมา สายโอ่งสายยาพิษนะฮะ สายยาพิษเดี๋ยวเอาเป็นว่า อันนี้มัน request นานแล้วล่ะ แล้วผมมันเล่นไม่ได้ฮะ ตอนนั้นน่ะ ยาพิษมันไม่ออก ยาพิษมันไม่ออก เพราะฉะนั้นเวลาโดนระเบิดกดเข้าไปเนี่ย มันก็เลยแบบ damage มันไม่พอ damage มันไม่พอฮะ อาตี้ ฝ่ายตรงข้ามมีโทเทมอันหนึ่งดาบไม้อันหนึ่งฮะ ของเรานี่ mana orb ออกมา2เม็ดแล้วอะ2เม็ดแล้วผมก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคเลยฮะ แล้วก็มี mana ครบ10หยด สบายสบายฮะตี โอเค แล้วก็เอาอะไรมาดี เอาจริงๆ Echoing Battle Cry ก็ดีนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าของที่ใช้ Start Battle มาเนี่ย มันจะทำงานซ้ำนะฮะ ซ้ำแต่ไม่เอาดีกว่า เอาเป็น อันนี้มา ปุ๊บ หยิบอันนี้ออกมาแล้วก็ ชุดเกราะเหรอ ชุดเกราะ ติ๊กตอก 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 ยังไม่เอาแล้วกันนะ reroll 1ทีหยิบอันนี้ออกมา1อันนี้มา2ฮะ ได้ตรามืดออกมา ตามืด ตามืด อ่ะ นี้วางไว้ตรงนี้ครับ1และ2ครับ หอยทากยังอยู่ตรงนี้ Mana Orb ครับต้องวาง ต้องวางต้องวางตึ๊ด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 โอเค อันนี้วางไว้ตรงนี้หอยสังวางไว้นี่ฮะ reroll หนึ่งทีหยิบอันนี้ออกมาหนึ่ง อันนี้สองมีดไม่เอาฮะ reroll กล้วยมีเอาช่องมาเพิ่มหน่อยแล้วกันฮะ reroll อีกหนึ่งทีบูเบอรี่มาแล้วครับ บูเบอรี่มาแล้ว หนึ่งสองสามเอาช่องมาเพิ่มหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปกันต่อเลยครับ ซื้อของได้เยอะโอ้โหเล่นเกมพอดีว่ามันจะมีคิวอยู่วันก่อนผมดูไอ้นี่ผิดเนาะใบสั่ง <laughs> ใบสั่งผิดใบสั่งผิดเอ๊ะเดี๋ยวนะวันนี้มีใคร request อะไรบ้างนะ มี stun แบบ stun rune ช้างอะ stun rune ช้างผมก็วางแผนไว้นะแต่พอดีว่า วันนี้สุ่มไม่ได้ Berserker นะครับ สุ่มไม่ได้ Berserker กูเบิร์ด กูเบิร์ด กูเบิร์ดต้องใช้ไหม ไม่ใช้แล้วกันเอ้ยเดี๋ยวนะ ใช้แล้วกัน ใช้ฮะแล้วก็เอาเห็ดพิษวางไว้ตรงนี้ก่อนปุ๊บหนึ่งสองฮะแล้วก็ reroll หนึ่งที ผมต้องหาขวดยาเพิ่มแล้วฮะหาขวดยาเอานี้มาวางไว้นี่ฮะ reroll หยิบอันนี้ออกมาหยิบอันนี้มาเฮ้ยชอบจังเลย รี <laughs> อันนี้วางไว้ตรงนี้โอเคได้ alchemy มาฮะถือว่าดี ถือว่าดีฮะแล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับไปกันต่อฮะ เดี๋ยวได้ Steel Goobert มาก็โอเคนะโอเคเลยฮะเดี๋ยวเราเล่น Unhealing กันครับวันนี้ฝ่ายตรงข้ามครับกำลังรวม mana orb เหมือนกันแต่นี้ mana เราพอไหมพอแหละพอได้อยู่พอได้อยู่ damage เท่าไหร่นะ14ฮะถือว่าโอเค15เดี๋ยวนะมันขึ้นทีละน้อยน้อย25อยู่ดีขึ้น25ตี้เรียบร้อย มีเห็ดพิษออกมาเอาเห็ดมาเพิ่มเอาเห็ดมาเพิ่มหน่อยนึงครับแล้วก็ reroll หนึ่งทีเอายิงมา deck card ไม่เอาขวดยาขวดแรกมาแล้วฮะ reroll ขวดที่2มาครับอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้อ่ะนี่วางไว้นี่ขวดยาพิษวางไว้นี่ก่อนครับ reroll กบตัวนี้ใช้ mana เอามาสักหน่อยแล้วกันฮะแล้วก็ล็อกอันนี้ไว้แล้วก็ wave ที่5แล้วไปกันต่อครับ ต้องรอ wave ที่8ก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันผมคิดว่าตอนนี้น่าจะสู้ได้แหละสู้ได้สู้ได้ สู้ได้สู้ได้สู้ไปก่อนจัดของมันใช้เวลาเยอะนะ จัดของใช้เวลาเยอะมากครับอาร์ตี้ mana พอใช้ฮะแต่กูเบิร์ดจะว่าไปผมไม่ได้หยิบของมาวางไว้ข้างล่างนะเอ้ยหยิบของมาวางข้างล่างก่อนกบตัวนี้ trigger ทุกๆ 3.8 ก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่ครับ อ่ะฮะเอาบลูเบอรี่มาฮะบลูเบอรี่มา แล้วก็ กระเทียมเหรอเอา healing herb ขึ้นไปอีก <laughs> ชอบจริงชอบจังอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับแล้วก็ดึงอันนี้ออกมา reroll จะว่าไปผมต้องหายาใช่ไหมเอามาอีกฮะ reroll เอามาอีก เอามาอีก reroll อันนี้ออกมาหมวกเกราะครับแล้วก็ถุงมือ โอเคเดี๋ยวผมต้องจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ เริ่มแน่นแล้วผักผลไม้เนี่ยแน่นเลยฮะแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราต้องหาโอ่งอีกเดี๋ยวรอโอ่งก่อนนะฮะฝ่ายตรงข้ามมีแส้อุ้ยกำลังรวมพังกี้เบดกำลังรวมเรามี mana orb นี่ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าดีฮะตอนนี้ damage ละ21หน่วยกูเบิร์ดผมมันก็ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่เลยฮะปาร์ตี้ ได้อยู่เดี๋ยวหายาก่อนปึ๊บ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 นี้มาวางไว้ตรงนี้นี่ไงของดี มาแล้วฮะมาแล้วมาแล้วนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันอะ ตรง อ่ะเดี๋ยวถุงมือค่อยขึ้นไปแล้วกัน เดี๋ยวถุงมือค่อยขึ้นไปฮะกบวางนี่นี่วางนี่นี่วางนี่ฮะ reload หนึ่งทียามาอีกหนึ่งขวดแล้วก็ หายา อันนี้เอาวางไว้ตรงนี้ผมรวมถุงมือก่อนแล้วกันนะฮะ สับปะรด ต้องใช้ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ reload อุ้ยยามาหมดเลยฮะไปกันต่อครับ wave ที่7แล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้ unhealing สักทีนะฮะเดี๋ยวต้องแบบ เดี๋ยวรอ wave หน้าจัดของใหม่อ่ะจัดของใหม่สุ่มของใหม่ด้วยฮะ แล้วถ้าสมมุติเป็นคาถา unhealing มันก็ไม่ trigger ไก่นี่แล้วนี่หว่า ถ้าเป็นคาถางูเห่ามันได้ใช่ไหมถ้าเล่นสายระเบิดขวดผมต้องเล่นคาถางูเห่าสิใช่ไหม ใช่นี่ผมวางแผนผิดแล้วเนี่ย อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับหยิบ1หยิบ2หยิบ3ฮะ reload หยิบอันนี้ออกมาอีกหนึ่งแล้วก็คัดอันนี้วางไว้ตรงนี้หยิบ Death Scythe ฮะ Death Scythe reload หยิบอันนี้มา1เอามา2ฮะแล้วเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ สายขวดไหวปะตอนนี้ไหวหรือเปล่าเนี่ย stamina เราใช้ค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะ เรามี regen มีขวดเดียว <laughs> แล้วเรายังไม่มีเกราะนะฮะเดี๋ยวต้องหาชุดเกราะอีกอุ้ยของต้องเยอะจะใช้ยังไงไหวเนี่ย mana ได้อยู่ฮะ mana ได้อยู่ mana ได้อยู่ฮะเดี๋ยวก็จัดของกันอีกแล้วจัดของกันอีกแล้วฮะแล้วก็ อันนี้ขวดนี้เดี๋ยวค่อย reload ชุดเกราะมาอันนี้มาฮะแล้วก็ oil lamp เหรอไม่เอาฮะ reload นี่ตะเกียงดีกว่าฮะตะเกียงดีกว่าเดี๋ยวจัดของใหม่แป๊บหนึ่งฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ เดี๋ยวต้องจัดของใหม่อ่ะจัดของใหม่ <laughs> จัดของใหม่บ่อยมากนะเกมเนี้ยเกราะ200กว่าแล้วฮะปึ๊บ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 มีหนามมาโดนลบทิ้งมีหนามโดนลบทิ้งเอาไหวไหมเนี่ยไหวหรือเปล่า5หนามหนามหนาม เดี๋ยวน้ำปลุกเสกได้ไหมเนี่ยมันต้องปลุกเสกให้ได้นะเพราะว่าไอ้ขวดยานี้นะ Stone Skin Potion เนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันลบหนามเราด้วยนะฮะมันลบหนามเราด้วย แล้ว mana เราพอไหมเนี่ย mana thirst นี่เราจำเป็นต้องมีไหม จำเป็นต้องมีหรือเปล่านะเอา reload 2เอาถุงมือมาอีกฮะบลูเบอรี่มาอันนี้มาอีกอันนึงฮะแล้วก็ อาจจะต้องเปลี่ยนแหละ <laughs> อันนี้วางไว้ตรงนี้ มานานี่ไม่จำเป็นละมั้งผมว่าไม่จำเป็นละไม่จำเป็น อันนี้วางท่านี้ไปก่อน1 2ครับขวดนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามมีแส้ไฟฮะ แส้ไฟอูเกาะได้เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไฟตรงข้ามติดพิษอยู่5หน่วยฮะ5หน่วยอ่ะขึ้น26แล้วอ่ะขึ้น14 51แล้วฮะ51 60 90ฮะ100 100ปุ๊บเปิดขวด อุ้ยพิษแรงอ่ะอยู่ดีมันทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆเลยฮะ ทวีคูณไปเรื่อยๆเลยแล้วก็มาขวดนี้1ขวดอันนี้เอาออกปุ๊บแล้วก็อันนี้วางไว้นี่ฮะแล้วก็ ขวดใหญ่ <laughs> เอาไงดีคือเรามีพิษอันนี้อันเดียวอ่ะเราจะเล่นไอ้ Demonic Flesh ต่อหรือเปล่า ไอ้ขวดนี้ผมว่าผมไม่ craft ละขวดนี้น่าจะมีปัญหา จริงจังเลยฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า stone เนี่ย strong stone เนี่ยของเราฮะ มัน ล้มหนาม <laughs> มันล้มหนามเราทิ้ง มันลดหนามเราทิ้งฮะ ลบหนามเราทิ้งแย่เลย แย่เลยฮะ reroll mana orb อีกเม็ดหนึ่งอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ อ่ะหยิบอันนี้มาอีกอันหนึ่งแล้ว reroll เล่น เล่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอันนี้คืออะไรเฮ้ยตาเคมีครับอีกอันหนึ่งเคมีอีกอันหนึ่งไอหอยทากนี่ผมจำเป็นต้องมีไหมอ่ะ จำเป็นไหม จำเป็นหรือเปล่า จำเป็นไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันครับไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามมี Crossblade Rapier ฮะแถมยังมี Piercing Arrow อีกครับทำให้เขา cri แรงขึ้นนะ ตอนนี้ติดพิษ19 20ฮะ24 10 15 81โอ้โห แรงนะเนี่ยนี่มี2ขวดเดี๋ยวปล่อยเขา craft ไปก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไว้ wave หลังๆก่อนแล้วค่อยมาโฟกัสมันอีกทีว่าเอ้ย damage มันเท่าไหร่วะเนี่ย หยิบของก่อนนะ reroll เฮ้ยยาพิษมา ยาพิษมา reroll mana orb มาอีกเม็ดหนึ่งฮะ reroll ขออีกเอาอีก อันนี้ไม่เอาละถุงมือมาดีกว่าฮะถุงมือมาแล้ว อันนี้ไม่เอาละปลึบขวด ยานี้ไม่เอาหยิบอันนี้ออกมา reroll หยิบอันนี้ออกมา reroll mana orb อีกเม็ดหนึ่ง reroll ขวดนี้ขวดหนึ่ง reroll ยานี้ไม่เอาครับไปเดี๋ยวผมจัดของใหม่อุ้ยตังค์เหลือเยอะเลยแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ wave ที่12แล้วครับขวดยาได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่พิษโอเคนิดหน่อย น้อยลงนิดหน่อย <laughs> น้อยลงนิดหน่อยมานาพอใช้ฮะติดพิษ50 60โอ้โหมันแรงจริงฮะ แรงจริงๆ เดี๋ยวค่อยเวฟหลังๆแล้วกันดูมันแรงขนาดไหนนะฮะ ผมอยากได้โล่นะเอาจริงๆอ่ะอยากได้โล่วางโล่เหมือนกันครับรีโล่ เอาไงดีอันนี้ไม่เอาผมไม่มีที่วางไม่มีที่วางตะเกียงฮะเดี๋ยวผมเอาอันนี้มันเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเปิดอมตะไวฮะมันเปิดอมตะไว เอานี้วางตรงนี้แล้วกัน1และ 1และ2โอ้โหมันวางไม่ได้ดิ วางไม่ได้ดินี้วางไว้ ตรงนี้1 2และ3วางท่า <laughs> เหมือนกันนะเหมือนกันเหมือนกันอันนี้ได้ทุกช่อง อ๋อต้องวางตรงนี้โอเค วางตรงนี้ก็ได้ฮะอันนี้วางไว้นี่1นี้2แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ mana orb ครับ วางไว้ วางไว้อันนี้ของ dark นะของ dark ครับของ dark ไม่เป็นไรมันต้องวางแยกกันอยู่แล้วฮะ วางแยกกันอยู่แล้วอันนี้วางไว้นี่ขวดหนึ่ง อันนี้ขวดหนึ่งโอเค อันนี้ตา <laughs> ไม่มีที่ หมดแล้วฮะช่องว่างของผม หมดแล้วไปกันต่อครับ wave ที่13แล้วฮะฝ่ายตรงข้ามฮะมีพิษเหมือนกันนะ มีพิษเหมือนกันคาถาเรา damage เท่าไหร่เนี่ยมันปลุกเสกไปหรือยังเนี่ยฮะอันนี้ปลุกเสกยัง คือมันไม่มีสัญลักษณ์นะว่ามันปลุกเสกไปแล้วหรือเปล่าฮะน้ำโอ้โหโดนอะไรเข้าไป โดนอะไรเข้าไป ขวดละ65หน่วย Strong Demonic Flesh ฮะ65หน่วย แรงอยู่นะ แรงอยู่ครับ deal damage นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีบวกมี heal ตัวเองด้วยนะ <laughs> heal ด้วย66หน่วยโอเค แรงแล้วแรงแล้วแรงแล้วเริ่มแรงฮะเริ่มแรงปุ๊บ reload เฮ้ยมาอีก1ขวดฮะ มาอีก1ขวดปุ๊บเอากรอบไปฮะ <laughs> เอากรอบไป เอากรอบไปไม่เป็นไรฮะ อย่าพิษเดี๋ยวค่อยอันนี้เดี๋ยวค่อยปุ๊บปุ๊บเอ้าไม่ได้ไม่ได้มันต้องล็อกต้องล็อกต้องล็อกมันจะได้มาขวดนี้ฮะ จะได้มาที่ขวดนี้เดี๋ยวผมหานี้หนึ่ง นี่ขายไปฮะ reload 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 โอเคครบหมดแล้วฮะช่องที่ผมต้องการนี่มาครบหมดแล้วนะฮะ ครบหมดแล้วแล้วอันนี้หยิบออกมา1อันหนึ่งแล้วก็ อันนี้วางไว้นี่อ่ะโอเค แล้วก็ ขวดยาตรงนี้1ตรงนี้2นี่3นี่4นี่5ได้ใช่ไหม ได้แล้วขวดนี้ทิ้งไปอันนี้ วางไว้ตรงนี้ <laughs> แน่นจัด มันแน่นน่ะแน่นน่ะแน่นแน่นแน่นมันแน่นน่ะ แน่นไปหรือเปล่าเอ้ขวดอ่ะโอเค แค่นี้ก็แค่นี้ฮะนี้วางไว้ตรงนี้นี่ขายไปส่วนอันนี้ วางไม่ได้ไอ้นี่ก็เหลืออันนี้เหลือ อ่ะโอเคหมดแล้วฮะส่วนอันนี้ วางไว้นี่อันนี้ขายไปครับไปกันต่อฮะเดี๋ยวผมจะรวมแค่ Strong Memo ไอ้ Strong Demonic Flesh นะฮะที่จะใช้นะครับที่จะใช้ เกราะ200กว่าๆก็โอเคอยู่นะจะว่าไปผมยังไม่มีไอ้นี่เนาะ Corrupted ครับ Corrupted เดี๋ยวมาใส่ชุดเกราะหน่อยฮะเอามาใส่ชุดเกราะหน่อยนึงตอนนี้ติดพิษไป66แล้วฝ่ายตรงข้ามเล่นของน้อยอยู่ฮะ ของน้อยอยู่ติด64 64เลือดเหลือครึ่งเดียวเปิดทุกขวดแล้วตีไม่เข้าฮะคืออะไรอ่ะ ยาพิษตีไม่เข้าเฉยเลย ไหนดูซิเมื่อกี้มันเปิดแล้วเลือดไม่ลงเลยนะ เลือดไม่ลงเลยฮะตึ๊ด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 ไหนดูซิตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นี่ไง 0000นะฮะเกิดอะไรขึ้น นี่ไง ป้องกัน damage พิเศษ 35% เป็นเวลา7วินาทีฮะ7วินาทีหลังจากเลือดลดลงเหลือ 70% นะฮะ 70% แล้วแบบ รองเท้ามันมีอยู่3ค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 ู่เท่าไหร่3คู่100 90 100 105หน่วยอ่ะ 105% นะมันหมายความว่า ยาของเราฮะไร้ผลครับ ไอ้พวกนี้มันเป็น damage พิเศษนะไอเห็นรูปขวดยาปะรูปขวดยาสีม่วงฮะ damage พิเศษนะฮะอันนี้ก็ damage พิเศษคือมันเป็นคำศัพท์ที่ผมเรียกเองนะแล้วผมเข้าใจนะ ก็เป็น damage พิเศษแล้วแบบ0 0 0 0รองเท้า3คู่ทำอะไรมันไม่ได้แต่ดีนะดีนะที่คาถาเราแรงฮะ100กว่าครับโอเค แม่งงเลย คือแบบเอียงว่า <laughs> เอียงว่ามากคือแบบผมงงเลยนะแบบอยู่ดีเฮ้ยยาแบบ ได้ผลน่ะตังมีอยู่90เดี๋ยวผมสุ่มหา Corrupted Crystal แป๊บหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ตัง90 90เหรียญ96เหรียญใช่ไหมผมสุ่มเชื่อไหมผมหา Corrupted Crystal ไม่เจอ คือหนักเลยฮะ <laughs> พอสุ่มหาของนี่มันหาไม่เจอเลยอะ ผมได้ขวดยาพิษมาอีก1ขวดนะเดี๋ยวผมล็อกเดี๋ยวผมเอานี้มาปุ๊บตรงนี้เปิดขวดแล้วฮะเปิดขวดฝ่ายตรงข้ามติดพิษไป30 50 66เราไม่มี stamina <laughs> ไม่มี stamina โอ้โห แรง แรงอ่ะแรงอ่ะ damage 62หน่วยก็ถือว่าแรงดีนะฮะแต่พิษมันน้อยไปหน่อยอ่ะผมอยากได้พิษแรงกว่านี้หน่อยฮะโอเค หาต่อผมหา <laughs> Corrupted Crystal หาอย่างเดียวอะเนี่ย ไม่ออกมาให้เลยฮะ โอเคยังไม่เจอครับไปกันต่อฮะ อยากได้สักเม็ด2เม็ดก็ยังดีอะแต่ถามว่าคาถานี้มีจำเป็นไหมจำเป็นนะ จำเป็นครับจำเป็นไม่งั้นพิษมันไม่แรงช่วงแบบว่าเลือด 30% อะตี้ เผื่อไว้นะตอนนี้เกาะเรามีน้อยเขาแล้วก็ stamina ก็ไม่พอด้วย <laughs> โดนไปเท่าไหร่เนี่ยเราอะ75ครับ75ขวดละ75โดนไปกี่ฮิตก็ไม่รู้เนี่ย deal damage นะฮะ deal damage เปิดยังไม่ครบทุกขวดเลยเนี่ยยังไม่ครบทุกขวดฮะ ยังไม่ครบทุกขวดเลยโอเค เปิด ผมก็ยังหา corrupted อยู่ ยังหาอยู่อันนี้วางไว้ตรงนี้ยังปึ๊บ ยังหา corrupted เจอไหมเนี่ยมัน อยู่ที่ไหน กันนะ อยู่ ตรงไหนเนี่ยไม่มีจริงไม่มีจริงฮะไปกันต่อครับเว็บที่17แล้วฮะ คือสำหรับเกมนี้ออกมาแค่กี่เม็ดเนี่ย1 2 3ครับ3เม็ดเท่านั้นนะแล้วฝ่ายตรงข้ามมีการป้องกันพิษนะมีป้องกันพิษเมื่อกี้ขึ้นนู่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 น ไม่โดนพิษอ่ะโดนเปิดขวดยาเข้าไปอ่ะเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเลือดเท่าไหร่เนี่ย80 180แต่ฝ่ายตรงข้ามฮิวแรงนะฮะเขาใช้สายเวทนะฮะเป็นเวททั้งนั้นเป็นเวทล้วนแล้วโดนพิษไป150เรียบร้อย โดน เขาเป็นสายเวทนะฮะเนี่ยสายเวท Yggdrasil Leaf นะครับทุกๆ2ไอ้ทุกๆ5 mana ที่ใช้เนี่ยเขาจะฮิว15หน่วยนะครับแล้วก็ลบ2 debuff นะฮะแต่พิษเขาก็โดนแรงเหมือนกันโดนแรงแล้วเขาใช้เนี่ยใช้ mana orb เนี่ย ระเบิด mana orb ตลอดนะฮะตลอดเลยตลอดเลยมันก็เลยแบบว่า ได้คุณสมบัติในการล้างพิษด้วยแล้วก็ฮิวด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกทีแล้วกันผมคิดว่าน่า จะดูได้ละเอียดขึ้นนะดูแบบ ละเอียดขึ้นหน่อยอ่ะโอเคเราตีไป ประเด็นคือมันลดความเร็วไม่ได้นะเนี่ยเขาฮิวไป150อ่ะ180 80ปุ๊บโดนยาขวดแรกไปพอเลือดเหลือ 50% เราก็ขว้างระเบิดขวดไปนะ <laughs> เกือบแพ้เหมือนกันนั่นเนี่ยเกือบแพ้เลยนะ วิ เกือบแพ้เหมือนกันเขาฮิวแรงมากเขาฮิวเนี่ย140อ่ะดอกแรกเข้าไปอ่ะ ดอกแรก140ฮิวไปเนี่ยรอมานาครบ30 30ปึ๊บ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 31 34ปึ๊บฮิวอีก150เนี่ยผมก็คิดว่าเกือบแพ้แล้วนะจะแพ้อยู่แล้วฮะ20 22เรียบร้อยฮะติดพิษไปเยอะอยู่ โอเคยังเปิดไม่ครบทุกขวดเลยนะ <laughs> เว็บที่15ครับยังหา Corrupted Crystal อยู่นะฮะ อยู่ไหน อยู่ ที่ไหนอ่ะ อยู่อันนี้อีกหนึ่งขวดไม่ทันแล้วฮะพอแล้วพอแล้ว ขวดนี้อีกหนึ่งขวดเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปหน่อยอ่ะรีโลไม่มีฮะ <laughs> หาไม่เจอเลยมันเหมือนแบบว่าโดนบล็อกไว้ว่าไอเทมชิ้นนี้จะไม่ออกอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย ไฟตรงข้ามครับเล่นสายดูดเลือดฮะเรามีพิษเขาก็ดูดไปฮะ โดนขวดยาไปแล้วโดนพิษไปแล้ว39 56 63ฮะ70โดนพิษขึ้นหลัก10หน่วย10หน่วยมันขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยไม่มี stamina <laughs> ไม่มี stamina พิษอยู่ที่90 94 96เฮ้ยไม่มี stamina เดี๋ยวนะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคลุยไอ้แตรเหรอนี่ไงรีมูฟ1 stamina ฝ่ายตรงข้าม1หน่วยนะฮะอันเนี้ยลบด้วย แล้วเราใช้ stamina เยอะขนาดนั้นไหม7 3 1หน่วย1หน่วย 1.5 หน่วยครับถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าไม่เยอะครับแต่ไม่มี <laughs> กล้วย ไม่มีกล้วย ไม่มีกล้วยเดี๋ยวขออีกครั้งนะปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม stamina เราแบบหมดหลอดแบบ อ๋อมันใช้แค่ตัวนี้มานาเติร์ดอะมันขึ้นไม่ทันนะ กลายเป็นว่าพระเอกเราคือมานาเติร์ดแต่ damage เรา113 113แต่ตีไม่เข้าก็ ปราประโยชน์ฮะแต่ก็ชนะมาได้นะ <laughs> ชนะได้คือหายห่วงฮะชนะได้คือหายห่วง จะบอกเอ้ย stamina ไม่พอ <laughs> ไม่เคยพอไม่เคยพอเลยฮะอ่ะฮิสลี่ครับ สัก3ทีแล้วกันฝ่ายตรงข้ามเล่นโซ่แซ่ฮะสายน้องหมาด้วยแต่ผมว่าไม่น่าลุ่งฮะ ไม่น่าลุ่งอ่ะตี้ฝ่ายตรงข้ามมีเกราะอยู่ของเราก็มีเกราะอีกอาตี้เนี่ย stamina เราก็ไหลลงเรื่อยๆฮะมันก็เล่นได้เยอะอยู่เนี่ย87ฮะขวดละ87นะฮะ โดนไป เยอะอยู่ไม่รู้ว่ากี่ฮิต เยอะอยู่นะผมว่ามันเกินพอ <laughs> เกินพอโอเค ไป ฝ่ายตรงข้ามครับมีแส้กุหลาบฮะเล่นกำลังรวมโกเลมด้วยอุ้ยกำลังรวมโกเลม wave ที่18เนี่ยนะ wave ที่18ฮะแล้วเขาเล่นเป็นสายมังกรเลยนะครับมังกร ตีอยู่ 1.4 วินาทีโดนพิษไปแล้ว140เห็นไหม100โดนไป71ฮะแล้วก็ขออีกครั้งนะฮะ ลดความเร็วไปที่ 0.5 ฝ่ายตรงข้ามเล่นแครอทกูเบิร์ตฮะเป็นสายหนึ่งที่เล่นคู่เล่นต่อต้านสายพิษได้นะเพราะว่าแครอทเนี่ยมันลบพิษ ทีละ4หน่วยนะฮะ4หน่วยนะปึ๊บเนี่ยเห็นไหม4หน่วยแถมได้ Empower มาอีก2หน่วยด้วยฮะแต่พิษเรามันหยุดไม่ได้ครับโอเคลงมาขออีกทีหนึ่ง ขวดละ75ครับ สบายสบายฮะขวดละ75แล้วเลือดเราเต็ม max เหมือนเดิมนะเต็ม max เหมือนเดิมแล้วก็ตาเคมี่ครับมีโอกาส 70% ที่จะเปิดขวดอีกครั้งหลังจาก 2.5 วินาทีนะฮะโดนไป2ขวดผมคิดว่า ไม่นานหลอด <laughs> แต่คงไม่มีใครที่แบบว่าเปิดขวด2ครั้ง3ครั้งซ้ำอ่ะ แค่นี้ก็ไม่เกิดใหม่แล้วมั้งโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ